ครับ สวัสดีครับวันนี้ช่วงแรกๆนะครับ มีสินค้าเข้ามานิดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ power amp นะครับวันนี้สิรีวิว power amp ฟังก่อนนะครับว่าตัวใดแน่นะครับ เป็นของทาร์ปนะครับทาร์ปทั้งหมดเลยนะครับทาร์ปแล้วก็มีพวก มีทาร์ปอะตอมแล้วก็ทาร์ป 4000 i 4000 i 5000แล้วก็ ทาร์ป9002 Pro นะครับสำหรับเอานะครับเริ่มเลยนะครับ ทาร์ปตัวนี้อะตอม 3002 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ พร้อมส่งให้นะครับ 12,000 บาทครับทาร์ป อะตอม 12,000 บาท ทาร์ป ไอ 4,000 13,500 บาทครับ เอา พร้อมส่งให้นะครับ ตัวนี้กา ทาร์ป ไอ 5000อยู่ที่ 15,500 ครับ แล้วก็เป็น 9002 Pro นะครับอยู่ที่ 31,000 นะครับ เอาพี่น้องสนใจตัวไหนนะครับ ของทาบทักทายเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ 12,000 ตัวนี้ 13,500 นะครับ ตัวนี้ 15,500 ครับ และตัวนี้ 31,000 นะครับ เอาพี่น้องสนใจตัวไหนนะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรอดิโอครับ 0952246497 0874217464 ครับ เอามาทางนี้นะครับคมสันนะครับ TA 200 นะครับ จัดไปนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับทับเอ้ยตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ คมสัน TA 200 นะครับ 2,500 บาทนะครับ แล้วก็มาไมโครเทคนะครับ MT 800 นะครับ สามารถขับเบียดได้ข้างละ2แน่นๆครับ ตัวนี้อยู่ 7,500 นะครับ หรือว่าสิเป็น NPE C 2002อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ราคาที่บอกว่านี่รวมส่งทุกท่านนะครับพี่น้องสนใจทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรอดิโอครับ เบิง ซูมมาเบิงใกล้ๆนะครับ มาเบิงรายละเอียดนะครับสำหรับทาบนี่ก็ สติกเกอร์บ่ขาดนะครับ พวกนี้นะครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับเบิ่งรายละเอียดนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรอดิโอครับ 0952246497 0874217464 ร้านพิเนตรอดิโอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้นำแน่นะครับ ร้านพิเนตรอดิโอฝากแค่ครับ สวัสดีครับ